สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้ง กับร้านเวียดการเกษตร สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังมองหาหรือสนใจเครื่องสูบน้ำ แบบพลังงานทดแทน หรือพลังงานแสงอาทิตย์ มื้อนี้ทางร้านเวียดเกษตร ก็ได้มีเครื่องสูบน้ำ2นิ้ว1แรงครึ่ง แบบอิตาลี ยังไงนี่คือ2นิ้วเด้อครับตัวนี้ ครับเป็นปั๊ม2นิ้ว ครับ มีแผงโซลาร์เซลล์4แผง 1แผงมีขนาด330 วัตต์ 2ครับ ตัวควบคุมในการปล่อยไปหา ปั๊มน้ำด้วยครับตัวนี้ 3แล้วก็มี ปั๊มขนาด2นิ้วแรงครึ่ง แบบอิตาลีนะครับ เบิดมือเบิดเว้นก็ยุ่งเสีย ต้องเล็ก
4แผง 1,500 วัตต์
ขอจบการ present เกี่ยวกับปั๊มสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ